ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยเดิมค่ะ ก็คือหน่วยวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ ซึ่งในหน่วยนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ และก็การคิดอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญก็คือการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเรียนต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปรู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอยู่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะครูคิมนะคะก็จะพาไปรู้ถึงวิธีการใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นค่ะ เอาเป็นว่าแค่เบื้องต้นง่ายๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เก้าสิบ วินาทีกับวิทยาการคำนวณ ป หนึ่ง การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นเช่น การใช้เมาส์ คีย์บอร์ด จอสัมผัส การเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยี การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ถูกวิธีสิ่งแรกคือ การรู้จักเปิดและปิดที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อทำให้สามารถเริ่มต้นการใช้งาน และรู้จักดูแลอุปกรณ์เทคโนโลยีเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อย โดยอุปกรณ์แรกก็คือคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสียบปลั๊กโดยให้ผู้ปกครองหรือคุณครูเสียบปลั๊กให้นั่นเองนะคะ สอง เปิดสวิตช์ตัวเครื่องและก็จอภาพ สาม รอจนกว่าเครื่องพร้อมที่จะทำงาน สี่ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ปิดโปรแกรมให้หมดทุกโปรแกรม ห้า ใช้คำสั่งปิดเครื่องหรือ shutdown หก ถอดปลั๊กและคุมเครื่องให้เรียบร้อย คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ทำงานแทนมนุษย์ในการคิดคำนวณประมวลผลและสามารถบันทึกข้อมูลในรูปแบบต่างๆได้ เมาส์คืออุปกรณ์ส่งข้อมูล Input เข้าคอมพิวเตอร์ ใช้ในการควบคุมตัวชี้บนจอคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ วิธีการใช้เมาส์นะคะ คือคลิก ดับเบิลคลิก drag คลิกขวา scroll เมาส์ คีย์บอร์ด แป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์ส่งข้อมูล Input ตัวอักษรตัวเลขหรือคำสั่งอื่นๆเข้าคอมพิวเตอร์โดยการกดปุ่มแป้นพิมพ์นั่นเอง มอนิเตอร์จอภาพ จอภาพ คืออุปกรณ์แสดงผลข้อมูลทำให้เรามองเห็นตัวอักษรรูปภาพและการเคลื่อนไหว ซึ่งวิธีการใช้งานกดปุ่ม power เพื่อเปิดหน้าจอนั่นเองค่ะ ทัชสกรีน หน้าจอสัมผัสเป็นอุปกรณ์ส่งข้อมูลเหมือนเมาส์และคีย์บอร์ด แต่ผู้ใช้สามารถสัมผัสบนจอของเครื่อง เพื่อที่จะสั่งการและยังสามารถรับคำสั่งหลายจุดพร้อมกัน เรียกว่า multi-touch สรุปการเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ถูกวิธี สิ่งแรกคือ รู้จักการเปิดและปิดที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อทำให้สามารถเริ่มต้นใช้งาน และรู้จักดูแลอุปกรณ์เทคโนโลยี เมื่อใช้เสร็จเรียบร้อย โดยอุปกรณ์แรกก็คือคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีวิธีการเปิดและปิดดังนี้ หนึ่ง เสียบปลั๊ก โดยให้ผู้ปกครองหรือคุณครูเสียบปลั๊กให้ สอง เปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องและหน้าจอ สาม รอจนกว่าเครื่องพร้อมจะใช้งาน สี่ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรปิดโปรแกรมให้หมดทุกโปรแกรม ห้า ใช้คำสั่งปิดเครื่องหรือชัตดาวน์ หก ถอดปลั๊กและคืนเครื่องให้เรียบร้อย เด็กๆ อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
Okay.
กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้อย่างถูกวิธีนะคะ มันก็จะสามารถใช้ได้ในระยะยาวเลยล่ะค่ะ และอุปกรณ์ที่คุณครูนะคะ พานักเรียนไปชมเมื่อกี้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนเรา เช่นคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ กิจกรรมที่ครูจะให้ทำหลังจากดูคลิปนี้นะคะ คุณครูคิมนะคะจะให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ส่วนประกอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาหนึ่งอย่างค่ะ อะไรก็ได้นะคะ นักเรียนอยากจะวาด จอภาพ หรือว่าเมาส์ หรือว่าแป้นพิมพ์ ได้หมดเลยนะคะ เอาแค่อย่างเดียวก็พอค่ะ บอกชื่อมาด้วยนะคะว่าที่นักเรียนวาดเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าอะไร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูคิมต้องไปก่อน บ๊ายบายค่ะ